เริ่มแล้วปี หกเก้า ของฉัน
หักเลย นะ
ถอยยาวเลยบัดนี้
รถตรง นะ ได้ดำนี้เลย
นี่นี่นี่เพราะว่าต้องน่าสิออกรถอันเอารถออกเขาอยู่
พี่ใส่ตัวนี้เข้ามาได้ไหม พี่พี่หักซ้ายเบียดเลยนิดนึง ผมว่าจะเบียดเดี๋ยวบอลทางแก่หมด เออต้องหักซ้ายก่อน จะเข้าข้างยังมาทำเลยเหลือสามคนเอง เหลือสามคนยังมาคนที่อย่างคนเหรอ ไล่ต่อไปก็ไอ้ที่นี่
อดเอา หักมุมเลย
หักหักหมดเลย
หักมุมหมดเลย
เดี๋ยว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 
ทางแคบ เดินหน้าเดินหน้าแล้วก็ตรงเดินหน้าแล้วก็ตรงมา เดินหน้านิดนึงแล้วก็ตรง
หักต้องหักหักซ้ายนิดนึง เออนั่นแหละ ยกขึ้นมากันได้แล้ว พอพอพอเอาลงมาเอาเอา
นี่แล้วหันมากับจวกพอดีแล้วเนี่ยหน้าพอดีก็คิ้วพอดีเลย
เดี๋ยวโทรให้มันตามนะ
โอ้น่ะเห็นบ่ พูนไปฟังพูนพูนพูนฟังอ้ายพูนพูน
โอ้เสียงที่รถไฟเลยบ้านนั้นพูดชื่อแหละ พูดชื่อแรก แล้วก็ ต่อต่อกับต่อมากันยาวเลยนี่ ว่านี่ ถึงอีพันก่อนดี
เออก็เมื่อยเลย
โอ้ย พันก่อนเราพ่อปิดไทยหาร้อยก่อนไปกันเท่านี้สองคน มันต้องดุ่มมันจะเอ้ย
ยึดบ่ไหว
นี่ละบ่ไหวก็รอที่ที่เจ็ดอย่างเดียวใช่ไหม
ยึดเอาไปสามไปสี่
ถือเลขก่อนไปเลยแม่นบ่
เออเด็กๆ
เอารางวัลที่สองสามสี่ก็ได้
ต้องหอวันที่หนึ่งเลย
บ่ต้องเอานั่นดอกมันหลายโพด
พี่ครับ
บุญบ่ถึง
ยึดมันต้องไปสามสี่คนเนาะ
กูเอาไว้ไหนคุณ
พุ่นเลยเข้าไปพุ่นเลยโอ้ย
ไหนว่าเอามันนี่เดี๋ยวบ่ไอ้
สงสารดิ เนี่ยไปพุ่นเลยมันจังค่อย
หามันสิติดตาเจ้า
คนนั่นออกมาห่างๆจากสังกะสีแหน่
บ่เป็นยังหรอก เราระวังอยู่เดี๋ยว
ติดแต่ว่านี่มานี่เขามา
เออหักเหลี่ยมมันขึ้นเออ
ก็พวกติดตาเลยคนตายในนี่ว่านี่ก็ได้นี่เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นละ ไปไประเบียงหินใต้เลยมันใต้ก่อยคือกันเจ้า
แล้ว
แล้วก็ทางแล้ว
เดี๋ยว เรา
เอาแล้ว
เราไปคุยกับไอ้ทอด้องสร้างต้มน่ะ
นะ
พอดีเขาเมาเงื่อนอยู่หันหลังอบตบาดเดียว
โอ้
ยี่สิบเสา
อืม
ด้นอยู่หรอกหรืออยู่หันด้นอยู่หรอกเดี๋ยว
เป็นปีว่ะ
เราเราว่าเราสูบไหวแล้ววะ
โอ้มันสิไปเฮ็ดก็พอเพิ่นมั้ง
เออ
เออ ไปเฮ็ดก็พอเพิ่นพอมันไปเฮ็ดนำ
โอ้ไปหากินไก่เว้ย
พูด
บัด
พูดจะพูดจะกันเด้ก็เลยคุยกันหน่อยแต่เขาไปเห็น ของให้เขายังสมบูรณ์นะ
อืม
เขาก็บอกว่าคอยเรื่อยมากนะแล้วว่าเราเมื่อยแล้วว่าเราเราบ่เคยพอจังซี่เนาะ พวกข่อยมันใต้ด่านเนาะ
ลูกเป็ดวัดวัดวัดดอย
เอาไปว่าได้โอกาสแล้วกดเลยค่าแรกเลยบ่เสียบ่ให้บ่เพิ่ม
แม่น
สี่ร้อยออกแค่ว่าซั่น
มันต้องขึ้นสี่ร้อยแล้ว
เออ
พวกนี้พวกเป็ด
สี่ร้อยมันจะหัวหมุนเดินแล้ว
เออ
เฮ็ดหยัง อันประจุขี้เกียจบ่
อืม
เออหันไฟเสียง
โอ้
แล้วต้นทุนมาแค่หกเจ็ดร้อยเองมั้ง
อย่าอย่าเฮ็ดคือเขาเฮ็ดแปลกๆไป
เออ
ก็เฮ็ดแปลกๆก็ขายถูกๆเนาะ
ที่เจ้ากับบัฟเลยแล้ววันนี้ไล่เองแล้ว
บ่ก็
ยังสวยยังไงนะ
คอยว่าคนสีเลี้ยงสีเรื่องขายอยู่
เออ นั่นตัวหม่องมันได้เงิน อีหลีตัวเขาก็เลี้ยงกันตัว
ก็
พู้นคนทางอันอันเขาเลี้ยงขี้กระเดือนขายก็ได้เงินเป็นล้านพู้นเด้
มีเรื่อย
แม่น
เขาให้ค่าเลี้ยงมันละสามร้อยคนไหนคนไหนไปแพ้แพ้ตาแพ้ตาอยู่กาฬสินธุ์บ่อยู่ไส
บ่เขาเลี้ยงไปเฮ็ดอันอิหยังเขาก็บ่รู้
มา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 
ขัวยังโสบเลยขัว
เออ
นี่นี่ดีนะ
ดี
ดินมันอ่อน มันบ่แข็งคืออัน
ไปไม่ถึงดินมันนอนล้านในห้องหายกากแล้วนะมันด่ากัน
มีมี มีหินพร้อมบ่
โอ้ยมาลง
โอ้มันจับบ่เขา
มาไว้มือนึงมาไว้มือนึงกับลงดิน
มาไปมึงนี่ยังบ่เขาอยู่
หยังดอก
ดินหินเหรอดินโพ่นเหรอ
มันเป็นดินยังไงล่ะ
ดินหินแห่เหรอ
อืม
ดินแดงเขาน่าจะหามาเป็นดิน
ดินคือดินดากสา
ที่โคตรบ้านเฮานี่แก่นดอก
เออก็ดินหินแห่อะ
ถัดมาตั้งปลาอันหนึ่งเป็นดินแดงเขาปลูกมันเต็มในแดงคือมันไม่ดิน บอกกันหลักทุกขัน
ย้อนฟ้าไว้บ้านโนนลานเนี่ยยังบ่หมานอยู่ คน
สี่เตอร์ตัวสี่
คนส่งของกับบ่หมานเพราะคนส่งของ เออ ไปใช้พอได้พี่บาทเนาะ
ได้เด็กใจ
ก็พวกฟีบ้าฟีบ้าสั่งก็ฟีบ้าก็ต้องไปส่งเขาเนาะ
ป่าน้ำกันด้วยเนาะ รู้แล้วป่าน้ำกันดิ
มาแล้วกัน
เออ คนพอพอกันจั่งค่อยมาอยู่นำกันได้จั่งซี้แหละ
หาเงินให้แต่อีหนูเนาะ สองร้อยสามร้อยเนาะ
คิดการลงข้างทางเนาะ
เขางานเอาในบ่แขนเท่านี่ งานเขาเลย เอาไม่หรอก นี่มันขาออกมา เออเอาไม่ออกไม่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 รู้เรื่องกูโคตรโง่เลยเออเอาไม่ออก เออ เออ
นะฮะ
เดี๋ยวพอหยุ่มลงฟังไหนมันสูงกว่าหยุ่มลงลงเลย
อืมเป็นหนามเลย
ตอนนี้ตกสนุกสนุกพอดี
เออเอามาให้ละเอามา ถึงมาเอาอะไรแบบแสงนี่มันสิจับนี่ลงโหลดที่ไหน นี่ตอนนี้ถึงมาสี่เออ ดินจะได้ดินเขามา
สูงเนี่ยต้อง
จับพี่ล่ะ
ตามให้
หลบลงมาที
น้ำมันจะค้างนี่น้ำบอกไว้สุด
ไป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 
จับไว้หลักย้ำมันจะมือจับไว้
จับหัวจับไว้มันจะไหล
เอามายกเลย หนึ่ง
หนึ่งสอง อีปอนนี่ทำสิ่งพอดี
เออผสมดิ
มันก็สิพ่นดินมาหน่อย
เออ
เออ
ก็
พอ
พี่น้ำ
ถูกละถ
ตกแล้วนี่
สูงูพี่
กละตั่ว
ก็ทม
ผมดินเข้ามา
บัดตานี้ก็เอาดินถม
ของน้ำนี่สูงเติบเลยสิ
ข้างข้าง
ของน้ำนี่สูงเติบเลย
เดี๋ยวจะป้ามันอยู่ตรงนี้อยู่สูงแห้งมันจะจับหัว เพื่อเพื่อพูดเพื่อนี่
เคลียร์มาทางพี้ก็ได้
เดี๋ยวจะปรับลงที่ มันเพื่อพูดคนนี้
เออ นั่นแหละ
มันจะตำมันจะตำ
ปูนเท่าใด นิ้วหนึ่งบ่
เฮ้ยพูดโอ้ย เจ็ดแปดเส้นมาแล้วพี่
เจ็ดเส้น
แถมที่อยู่
อ๋อ
โอเคหนาเลยสิ เออโอเคเลย
เห็นไหมพอดีพอดีพอดี พอดี
นั่นแหละ
ตั้งหันละ หาจะน่าเข้มไหวแม่นละเนาะ
อันเด้หม้องเรือนไอ้เข็มสูบซุเดือน
เออ
มัน
หนังไหลลง
น้ำผ่านโถส้วมแม่นบอก
แม่นเออ
เออนั่นล่ะ
หนังไหลลง
น้ำมันลงโถมันก็
มันอยู่ที่ระบบ
เต็ม
แต่นักซี่กันดูก็ดูแต่หนาฝนเถอะตัว น้ำมันซึมเก่าธรรมดาหนาฝน
อืม
หนาแรงมันได้ดูดอก มันก็ซึมออกเบิดนี่ มันบอกทอมันซึมบ่ได้ทำไมมันบ่ได้จอดสนิทเด้
มัน
มีสองโวมันมีหูมันดู
ประตูเท่าไหร่
เออ เดี๋ยวมันหลดลองมาอีกว่าหาหามันสิหลอดนี่เด้ สิซ้ำหัว เดี๋ยวมันหลดมันบอกเดี๋ยวนะ โอ้รถเขาจอดอยู่ลำแผงรถเขามา ไปก็จอดยัง เอาเสียก็มาก่อน เอาเสียก็มาเอาหัวมา บ่มีหรอก เราเลยเศร้าจังให้เล่าไปเหรอ ยังไม่อันนี้จ้ะ เอาไปเป็นอย่างไร
เป็น ถ้าว่า ถ้าว่าไปถามมันที่เหยียบของไม่ชอบ
ว่าจะทำได้เร็วขนาดนี้ทุกคน แค่วันเดียวนะทุกคนก่อแบบว่า ได้เร็วมาก คนงานช่างสามคน ก่อได้เร็วมากเลย โอ้ ชุบ นะ รวดเร็วทันใจดังสายน้ำ รวดเร็วมากเลย ไม่น่าเชื่อ นะ หนูแหม่มไปขายของก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอง <laughs> อันช่างเพิ่นอยู่เฮ็ด อันนี้คือแบบไม่ได้ใช้เสา บ่ได้เฮ็ดเสา คือแบบเอาเหล็ก เนี่ย ล็อกเอาเลย ประหยัดเสาไปอีกตั้งเยอะค่ะทุกคน ถ้าเฮ็ดเสากะเสาสี่ต้นพู้นเดะนี่ ถ้าแม่นเฮ็ดอะ แต่อันนี้คือโชคดีคือช่างเพิ่นเก่ง พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งนี่เนาะ เร็วแรง ตอนแรกเพิ่นบอกว่าประมาณสี่ห้ามื้อ แต่มันเร็วกว่านั้น ขุดหลุมไอ้บ่อเกอะอะ บ่พอ บ่พอชั่วโมง ขุดหลุมบ่อเกอะไม่พอชั่วโมงเลย คือแบบ มันดินมันโลม มันบ่ มันบ่ มันบ่แก่น ก็เลยขุดได้ไว อืม พรุ่งนี้ก็น่าจะก่อขึ้นมาอีกนิดนึง สามารถใส่ชักโครกได้ อีกวันสองวันก็น่าจะได้ใช้ ก็เหลือแต่ฉาบเนาะ ฉาบภายนอกภายใน ใส่หลังคา แค่นั้นเอง กับปูกระเบื้อง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขบวนการในวันนี้ <laughs> เออ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขบวนการในการทำห้องน้ำห้องสร้างสุขของเราค่ะทุกคน อือหือ ไอศครีมติดริมขอบปาก วันนี้ก็มาอัปเดตมือแรก บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบต่อไปนะจ๊ะ